สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำรถสวยสภาพดีราคาเบาๆนะคะทุกท่าน 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ Honda Accord Gen 4 โฉมตาเพชรนะคะ รถยนต์ปี 1991 เครื่อง F22B เกียร์ธรรมดาพร้อมใช้เลยนะคะ ใช้งานวิ่งทางไกลสบายๆนะคะทุกท่าน บอดี้สวยๆ ไม่มีชนหนักค่ะ ล้อแม็กยางใหม่ยางปี 2021 นะคะ ขอบ 17 คุ้มๆกันไปเลยนะคะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีประกันชั้น 3 อยู่ด้วยนะคะทุกท่าน คุ้มไหมคะ สีใหม่ล้อใหม่ยางใหม่พวงมาลัยเทนะคะ แถมมีประกันชั้น 3 ด้วยนะคะคันนี้ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ พวงมาลัยโมโม่แท้อิตาลี หัวเกียร์แต่งภายในรวมๆแล้วก็สวยนะคะตำหนิมีเพียงเบาะหลังนิดหน่อยนะคะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าใช้งานคู่สีแดงแก้วนะคะ เจ้าของทำมาใหม่ทั้งคันเลยนะคะทุกท่านสีนะคะ สวยๆเนียนๆเลยค่ะ เงางามวิ้งวิ้งตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ประกันชั้น 3 นะคะ ขาดปลายปีนะคะทุกท่าน ใช้งานได้อย่างหมดกังวลเลยนะคะ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวค่ะ แอร์เย็น ส่วนเครื่องเสียงดัง แต่ต้องไปไล่สายไฟเอาหน่อยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดัง จัดทรงมาสวยๆรวมๆแล้วก็พร้อมใช้นะคะทุกท่าน ปลายท่อเสียงนุ่มๆกำลังดีนะคะ พิกัดดูรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเดินทางไปดูได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจ สามารถโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกท่าน